วันนี้เราจะมาเกรียนคนใน CombatWarriors อี พี สาม โดยคลิปนี้เราจะเกรียนกันยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ก็โอเคครับผมก็คลิปนี้เราจะไปเกรียนคนใน CombatWarriors นะครับผมใน อี พี ที่สามนะ ก็ในคลิปนี้จะอยู่ใน patch อัปเดตของช่วงคริสต์มาสหรือว่าต้นปีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะสามารถใช้อีก เอ้ยต้องบอกว่ามันจะยังสามารถใช้ได้อีกหรือเปล่านะครับผมนะ โดยวิธีการเกรียนของเราง่ายมาก ไม่ต้องไปใช้ trick อะไรเยอะเลยนะครับผมนะ <laughs> จะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยไปเอาละในเมื่อเราลงมาในนี้แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีการเกรียนของเรา ปกติใน part ก่อนๆนี่จะเกรียนด้วยพวกระเบิดหรือว่าการตัดแขนนะ แต่ใน part นี้คือแบบไม่ต้องอะไรเยอะเลยปึ๊บไปก่อนเลยหนึ่งที เอาให้เขาล้มก็พอนะ ไม่ต้องไม่ต้องให้มันแบบตายแล้วโอเค ล้มนะครับผม แล้วก็ไปเลยยาฮูรายแรกของเราไปเลย <laughs> มันจะไหลไปเรื่อยๆเลยอย่างนั้นอะไหลยาวๆครับผมอันนี้เราแรงน่าจะยังไม่มากพอเขาจะลุกได้นะถ้าแรงเขาเอ้ยแต่ถ้าเราวิ่งเร็วไม่มากพอเขาจะลุกได้ไงอ่านี่ไง แล้วก็ส่งเขาไปใหม่นะครับผมยาฮูนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ไหลลงไปเอง <laughs> หิวเลือดเสร็จก็ไหลไปอย่างนั้นแหละแหละคือที่เกียนของเรามาแล้วว่าหลาย part มากที่เราไม่ได้เกียนอีกใน part นี้เราได้มาเกียนคนละเฮ้ยโอ้โห What the fuck อืออือไหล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 เดี๋ยวเราจะช่วยเขาไหลให้เร็วกว่าเดิมยูฮู <laughs> ต้องอย่างนี้สุดยอด มันเขาเรียกว่าไหลเรื่อยๆมันจะมีโอกาสตกแมปนะ ผมเคยโดนอยู่นะผมอืออุ้ยอุ้ยเย่เราโลเราล้มไป อืมเอาความชัวร์ดีกว่า อีกคนนึงไปด้วยเลยยาฮู <laughs> เฮ้ยต้องอย่างนี้สนุกดีไอเราไม่ได้ทำ อี พี ที่เราเกรียนคนมานานแล้ว ขอจัดสักหน่อยฮะหลบแล้วระเบิดมาดิหึอุ้ยแย่แล้ว <laughs> ไหลเองเลยไหลเองเลยยูฮู ได้เวลากินคน ไปเลยนั่นแหละ <laughs> ไหลไปตามทางแต่อยากให้มันความเร็วเร็วกว่านี้แบบมันตกแบบได้เลยนะเว้ยเอาจริง ยาฮูไปเลย สุดยอดแล้วก็วิ่งกลับมาใหม่ได้ <laughs> เขียนวิ่งแล้วเหรอ จะรั่ว คนนี้เหรอเราขอลองหน่อยนะ อืม นั่นแหละไหลไป ไหลด้วย skill สุดยอด ฮึบประเด็นไปเลยอุ้ยหูไม่ได้ว่ะเลือดเขาเหลือน้อย ทำกระเด็นไม่ได้แฮะ ขอนะขอนะขอนะ thank you thank you ยูฮู วี โดนโดนเกณฑ์แบบนี้มันก็ไม่มันมันดูไม่น่าหงุดหงิดดีนะโดนเกณฑ์แบบไหลไปตามน้ำอ่ะ <laughs> ไหลอะดิตามทางครับผม ยาฮูเราวิ่งไวตลอดเว้ย อืมมานี่ครับพี่ชายเมื่อกี้หัวเราไปเลยยาฮู วิ อ้าวรีบมานี่เลยคุณผู้หญิง เฮ้ยแต่ stamina เราหมดพอดีว่ะพุ่งประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะโอเค <laughs> ยาฮู อือ ไปเลยส่งไปสู่โลกแน่ <laughs> นั่นนะ ไปเลยยูฮู เราดีเรื่องเราดีเรื่อง <laughs> ลงแมปไปแล้วเรียบร้อยดิ เอ้ยโอ้ยโอ้โห hitbox ล็อกสั้นไปอืม เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย stamina หมดพอดีแย่ละ อืม ไปเลยไหลเลย <laughs> ไหลยาวอะดิ โอ้โห ไหล <laughs> ลีกแล้วแม่งรู้ทันอีกแล้วมีคนรู้ทัน ไปเลยกระเด็นไปซะยาฮูนั่นแหละตกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ <laughs> ไหลตกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะอันนี้ถ้าโดน skill นี้ไปอะ ลาก่อนเอ้ยลูกตันเหรอเฮ้ยเสี้ยวเวียน่ะ โอ้ แล้วเราไหลแล้วเราไหลแล้วเราไหล ไม่ตกหรอกไม่ตกไม่ตกไม่ตกเราเราลุกก่อนเราเราลุกก่อน ลุกโอเค thank you อืมนั่นแหละแล้วก็ ไปเลย เอฟ ซี เอาเรียบร้อย เอฟ ซี เหรอ นั่นแหละลูกไปซะ เอฟ ซี เหรอ อุ้ยแรงอยู่เนี่ยทำไปเล่น อืม พี่ชายจะลืมน้องชายคนนี้ไปได้ยังไงล่ะครับพี่ชาย ยาฮู <laughs> ถ้าอย่างเท่เลยนั่นแหละไหลซะพี่ชาย สู่ไปทีละคนเลยดีกว่า ยาฮู เฮ้ยอย่าทำอะไรเหยื่อเราโอ้ยจะปล่อยเหยื่อมาทำอะไรเหยื่อเราเฮ้อ แม่งเอ้ย ไหลไปตามน้ำมาดิ โอเคครับผมก็ในคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในสำหรับ part นี้ใน CombatWarriors นั่นเองนะครับผมนะ หากใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้กันด้วยนะครับจะได้พลาด คลิปนี้มาก็ได้ช่องของ FaZleNight นั่นเองนะครับผมเมื่อกี้ผมว่าจะปล่อยเขาสักหน่อยตอนที่เราปิดคลิปไม่ทันให้เขาไอ้นี่กด เขากดไอ้นี่พอดีไม่ทันโอเคไม่เป็นไรโอเคครับผมก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหากคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ไว้กันด้วยนะครับโอเคผมก็เอาไว้พบกันใหม่นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย